ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็จะมาพูดถึงนะครับวิธีการตั้งค่าลบโฆษณานะครับใน Facebook นะครับลบโฆษณาอย่างไรนะครับลบโฆษณาที่อาจจะชวนให้เราเล่นการพนันนะครับหรือเป็นชวนให้เรากู้เงินหรือเว็บเงินกู้ต่างๆนะครับเราไม่อยาก จะให้เว็บพวกนี้นะครับขึ้นมาใน หน้า Facebook ของเรานะครับมากวนใจเวลาเราเล่น Facebook เรา ใช้งาน Facebook อยู่มันขวางหูขวางตายังไงไม่รู้นะครับเราจะทำอย่างไรนะครับอันดับแรกนะครับถ้าเพื่อนๆมีโฆษณาที่เพื่อนๆไม่ได้สนใจนะครับหรือโฆษณาที่เพื่อนๆไม่อยากให้มันขึ้นมาบน Facebook ของเรานะครับทำอย่างไรนะครับอันดับแรกนะครับหยิบมือถือของเพื่อนๆขึ้นมานะครับกดเข้าไปที่ Facebook ของเพื่อนๆได้เลยนะครับ กดเข้ามาที่ Facebook เสร็จปุ๊บนะครับให้เพื่อนๆกดเข้าไปที่จุดสามจุดมุมบนขวานะครับจุดสามจุดมุมบนขวานะครับกดเข้าไปแล้วเลื่อนลงไปข้างล่างนะครับ พอเลื่อนลงมาเสร็จปุ๊บนะครับให้เพื่อนๆมาที่ การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวตรงนี้นะครับกดเข้าไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวได้เลยนะครับ ต่อมานะครับให้เพื่อนๆมาที่การตั้งค่านะครับคำว่าการตั้งค่าตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับที่การตั้งค่านะครับ แล้วเพื่อนๆเลื่อนลงไปนะครับเลื่อนลงไปข้างล่างนะครับเลื่อนลงไปข้างล่างนะครับ ไปหาคำว่าสิทธิการอนุญาตตรงนี้เลยนะครับสิทธิการอนุญาตนะครับ แล้วเพื่อนๆก็มาที่หัวข้อการกำหนดลักษณะโฆษณานะครับวันนี้เราจะ มา กำหนดโฆษณาเองนะครับว่าจะให้อะไรขึ้นหรือไม่ให้อะไรขึ้นนั่นเองนะครับกดเข้าไปการกำหนดลักษณะโฆษณานะครับ การกำหนดลักษณะโฆษณานะครับเพื่อนๆดูหัวข้อนี้นะครับ มีหนึ่ง สอง สามนะครับข้างบนเห็นไหมครับ อ่ะเอาหัวข้อแรกก่อนนะครับเดี๋ยวนายจนจะพูดถึงหัวข้อแรกนะครับ พอเรากดที่หัวข้อแรกนะครับจะมีโฆษณาที่กำลัง ลงโฆษณาใน Facebook ของเราอยู่นะครับจะขึ้นมาให้เราเห็นนั่นเองนะครับ อ่ะแบบนี้นะครับผู้ลงโฆษณาที่คุณเห็นล่าสุดนะครับน่าเห็นไหมครับ ถ้าใครไม่ชอบอันไหนนะครับให้กดซ่อนโฆษณาตรงนี้ได้เลยนะครับอ่ะ เรา อยากจะดูโฆษณาอยู่ ไม่ต้องกดซ่อนนะครับ ถ้าเราไม่อยากดูแล้วให้กดซ่อนนะครับ กดซ่อนจะเป็นอย่างไรนะครับ กดซ่อนไป จะมีคำว่ายกเลิกขึ้นมาอ่ะถ้ามีคำว่ายกเลิกขึ้นมา แสดงว่าเราไม่อยากดูโฆษณา ตัวนี้ นะครับ แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเราอยากดูโฆษณาตัวนี้ ให้เรากด ยกเลิกนะครับ มันก็จะขึ้นคำว่า ซ่อนโฆษณาขึ้นมานั่นเองนะครับ ซ่อนโฆษณาหมายถึงเราอนุญาต ถ้ามีคำว่ายกเลิกหมายถึงเราซ่อนไปแล้ว ไม่ขึ้น โฆษณาจะไม่ขึ้นมาให้เราเห็นนะครับ โอเคไหมครับ ต่อไปนะครับมาที่หัวข้อสุดท้ายนี้ หัวข้อสุดท้ายนี้สำคัญนะครับสำคัญอย่างไรเดี๋ยวนายช่างจนจะพาเข้าไปดูนะครับ กดมาที่หัวข้อสุดท้ายนะครับ แล้วเพื่อนๆมาที่คำว่า หมวดหมู่ที่ใช้เพื่อเข้าถึงคุณอ่าหมวดหมู่ที่ใช้เพื่อเข้าถึงคุณนะครับ เลื่อนลงไปข้างล่างนะครับเลื่อนลงไปข้างล่างนะครับ หาหมวดหมู่ความสนใจนะครับ หมวดหมู่ความสนใจตรงนี้นะครับ กดเข้าไปที่หมวดหมู่ความสนใจนะครับ หมวดหมู่ความสนใจนี้หมายถึงอะไรอ่าเดี๋ยวนายช่างจนจะอธิบายให้ฟังนะครับ ช้อปปิ้งออนไลน์ สมาคมนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ keyword search อสังหาริมทรัพย์ ธุรกิจขนาดเล็ก Adobe Premiere Pro Self Publishing การลงทุนสปาครอบครัว อ่า เยอะนะครับ เห็นไหมครับ ความสนใจของนายช่างจนมีเยอะมากนะครับ อ่า เห็นไหมครับ พวกนี้คืออะไรนะครับ หมวดหมู่พวกนี้คืออะไรนะครับ หมวดหมู่พวกนี้คือกิจกรรมนะครับที่ Facebook เก็บกิจกรรมของเราไว้ นั่นเองนะครับ คือว่าเรามีความสนใจแบบไหน นะครับ ในหมวดหมู่อะไรบ้างนะครับ Facebook จะเก็บกิจกรรมนั้นไว้นะครับ ว่าเราชอบในหมวดหมู่หมวดหมู่นี้นั่นเองนะครับ อ่า นี่เห็นไหมครับ สมาร์ทโฟน อ่า นายช่างจนก็ ชอบดูนะครับ การเรียนรู้อาชีพเสื้อยืดช้อปปิ้งแฟชั่น อ่า และอีกหลายๆหมวดหมู่นะครับ นะ นายช่างจนจะ เอาอีกสักอย่างหนึ่งอ่ะ กล้อง การถ่ายรูปนะครับ เห็นไหมครับ หมวดหมู่นี้ ของนายช่างจนนะครับ ก็เก็บไว้เช่นเดียวกันนะครับ เมื่อไหร่นะครับที่มีโฆษณากล้องถ่ายรูปมานะครับ Facebook จะนะครับยิงโฆษณากล้องถ่ายรูปมาหาเราทันที เพราะว่าเราชอบในหมวดหมู่นี้นะครับ เราชอบหรือเราสนใจในหมวดหมู่นี้นั่นเองนะครับ นะครับ Facebook จะเก็บไว้นะครับใครสนใจอะไรนะครับเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้เก็บหมวดหมู่ไว้ นะครับคนนี้ชอบอันนี้คนนี้ชอบอันนี้คนนั้นชอบอันนั้นพอมีโฆษณามาปุ๊บอ่ะ ก็มาแยกนะครับว่าโฆษณาเกี่ยวกับอะไรแล้วก็ยิงไปหาคนที่ชอบในสิ่งนั้นๆนั่นเองนะครับอ่ะถ้าเราไม่ชอบในหมวดหมู่ไหนนะครับ ไม่อยากให้ หมวดหมู่อย่างเช่น เว็บพนันนะครับอาจจะเป็นเว็บพนันเอฟเว็บเงินกู้นะครับหรือว่าเกี่ยวกับเงินกู้เกี่ยวกับการพนันนะครับเพื่อนๆก็กดที่คำว่าลบออกตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วการยิงโฆษณาจะไม่มาหาเรานั่นเองนะครับเพราะว่าเราไม่ชอบในหมวดหมู่นั้นแล้วเราลบออกไปแล้ว นั่นเองนะครับ ก็คลิปนี้นะครับเพื่อนๆก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับเผื่อว่านะครับการใช้งาน Facebook ของเพื่อนๆนะครับจะ ทำให้เพื่อนๆรู้สึก ดียิ่งขึ้นรู้สึกเป็นส่วนตัวยิ่งขึ้นนะครับไม่มีโฆษณามากวนใจเพื่อนๆอีกต่อไปนะครับแต่เราก็ต้องเหลือไว้นะครับในโฆษณาที่เราสนใจที่เราอยากจะอัปเดตตลอดเวลานะครับอันไหนไม่สนใจให้กด ซ่อนหรือกดลบในหมวดหมู่นั้นๆออกไปนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับนะครับในการใช้งาน Facebook ของเรานะครับให้มี ความเป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนหวังว่านะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนายช่างจนด้วยนะครับคลิปต่อไปนะครับนายช่างจนจะมีเทคนิคอะไรดีๆเกี่ยวกับการใช้งานโทรศัพท์มือถือการตั้งค่าแอปต่างๆนะครับที่นายช่างจนจะหยิบยกมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับก็อย่าลืม เจอกันนะครับคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นายช่างจนก็สวัสดีครับ